คณะสงฆ์จากวัดอุปคุต วัดบุพาราม วัดแสนฝาง และวัดอื่นๆ ที่ตั้งอยู่ในเส้นทางถนนท่าแพกว่าร้อยรูป รวมถึงประชาชนที่มีจิตอาสา เจ้าหน้าที่จากภาคส่วนต่างๆ ค่ะ หลายร้อยคนเลยทีเดียวนะคะ คุณอนุชา มาร่วมกันทำความสะอาดฉีดล้างถนน ตั้งแต่บริเวณแยกพุทธสถานเชียงใหม่ ไปจนถึงลานประตูท่าแพในตัวเมืองเชียงใหม่ เพื่อร่วมกันฟื้นฟูตัวเมืองเชียงใหม่ หลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายค่ะ สำหรับถนนท่าแพเป็นอีกหนึ่งพื้นที่กลางเมืองที่ได้รับผลกระทบจากน้ำหลากเข้าท่วม ส่งผลให้ผิวถนนทางเท้าบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย มีดินโคลนที่มากับน้ำติดค้างอยู่ตามท้องถนน จนเกิดฝุ่นคละคลุ้งเวลาที่รถแล่นผ่านสัญจรไปมาค่ะ มีข้อมูลจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ระบุว่าขยะจากน้ำท่วมในพื้นที่เชียงใหม่ มีไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ตันล่าสุดได้ประสานไปยังบ่อกำจัดขยะเอกชนในอำเภอฮอด เพื่อนำขยะไปกำจัด โดยทางจังหวัดพร้อมที่จะสนับสนุนด้านงบประมาณ อุปกรณ์และบุคลากรในการจัดการขยะ และฟื้นฟูพื้นที่ให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้ ส่วนการชดเชยก็จะเป็นการชดเชยครอบครัวละ เก้าพัน บาท มีอนุมัติในสองอำเภอแล้วค่ะ คือที่อำเภอฝางและอำเภอสันทรายส่วนอำเภออื่นๆอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลส่งให้กับคณะกรรมการระดับจังหวัดพิจารณาอนุมัติต่อไป